สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด พาทุกท่านมาเที่ยวที่ จังหวัดสุพรรณบุรี แม่ บรรยากาศดีจังเลย แวะมาทำบุญถวาย สังฆทานนะครับ บรรยากาศที่วัดแห่งนี้ก็คือวัดขวาง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ อิมัสมิง อาวาเส นิเทยามะ สาธุโน ภันเต อะยัง เตมาสัง วสิกะ ปะทีปานัง ทานัสสะ อานิสังโย อานิสังโส
บรรยากาศเงียบสบายสบายนะครับ ศาลายกพื้นสูงขึ้นมาแม่ ธรรมชาติดีมากครับ แน่นอนครับที่ท่านเห็นนี้คือ หลวงพ่อเงินครับหลวงพ่อเงินรุ่น ปืนแตก หลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกครับหล่อโบราณ วัดบางคลานนะครับตำบล โพทะเลจังหวัดพิจิตรครับ แต่ว่า <laughs> ผมมาได้ มาทำบุญนะครับ และหลวงพ่อเจ้าวาด ครับที่ใจดีใจดีนะครับแห่งวัดขวางจังหวัดสุพรรณบุรีมอบให้ครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าผมก็ไม่รู้ว่าที่วัดขวางเขาเงียบมากนะครับเงียบเงียบ ธรรมชาติ หรือว่า ธรรมะเกิดเลยนะครับเลี้ยวเข้ามาเนี่ย แล้วก็หลวงพ่อ ท่านก็มีเมตตานะครับคุยเรื่องราวต่างๆสนทนา และต้อนรับเราชาวคณะทำบุญอย่างเป็นกันเองนะครับ วันนี้ถือว่าดีมากๆสบายใจมากๆมีความสุขมากๆ พี่รวยนะครับพี่โชเฟอร์ รถตู้นะครับทีมงานเราก็บอกว่า คุณบิ๊กแอ๊ดนี่หลวงพ่อ ที่วัดขวางเนี่ย เขามีหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะ ดังมากดังมากถามหลวงพ่อเลยถามหลวงพ่อเลยนะครับ ก็เป็น <laughs> เป็นสิ่งที่เราต้องมากราบขอพรหลวงพ่อสอบถาม หลวงพ่อก็ไปหยิบกล่องมาให้เลยนะครับแล้วก็ ทำบุญท่านก็มอบให้โดยที่ ไม่ได้คิดว่าราคาค่างวดหรือว่าต้องทำบุญเท่าไหร่ยังไงนะครับท่านใจดีจริงๆนะครับผม ประทับใจมากๆนะครับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดและทีมงาน5รถตู้ด้วยกันมาจากกรุงเทพ นะครับมาจากบางบัวทองมาทำบุญแล้วก็บอกว่าประทับใจมากนะครับ แล้วก็ พระหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกเนี่ย นะครับนี่ที่อยู่ในมือเนี่ยที่ถ่ายภาพไปทุกท่านได้ชมกันเนี่ยสวยงามมากนะครับ สวยงามมากหลวงพ่อบอกเอาโยมเอาไปบูชาขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินมีทองใช้เจริญรุ่งเรืองสมความปรารถนา เป็นคนดีนะโยมนะมีศีลห้านะมีความกตัญญูกตเวทีนะโยมนะอย่าลืมบุญคุณพ่อแม่นะ จะมาทำบุญไหว้พระที่ไหนก็แล้วแต่อย่าลืมพ่อแม่ก่อนนะพระที่บ้านพระที่บ้านโอ้โห ขนลุก นะครับ ก็ต้องบอกว่าวัดแห่งนี้ มีปาฏิหาริย์ อย่างต่อเนื่องนะครับจากคำบอกเล่า นะครับ อยากเชิญชวนทุกท่านมาทำบุญกันนะครับ หลวงพ่อบอกอ้าวเอาพระไปบูชานี่หลวงพ่อเงินทุกท่านโชคดีแล้วก็ยังมีกุมารด้วยแล้วก็ยังมีอื่นๆอีกนะครับ ตั้งนะโมสามจบบูชาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและลึกถึงสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีๆสมควร นะครับสมควรที่ จะเป็นไปในความเป็นบุญกุศลนะครับอธิษฐานแล้วสำเร็จโชคดีนะท่านพูดประมาณนี้ นะครับแหมนี่ผมนำให้ทุกท่านชมแล้วผมก็ยังตื่นเต้นลึกทึกถึง วันนั้นที่มาผมมาครั้งแรกผมลืมบอกไปผมและชาวคณะมาครั้งแรกจริงๆ นะครับมาครั้งแรกก็ประทับใจแล้วนำมาฝากทุกท่าน อยากได้แวะไปนะครับที่วัดขวางจังหวัดสุพรรณบุรี มี บุญกุศลตามกำลังศรัทธาให้ทุกท่านได้มีความสุข โชคดีสมความปรารถนา นะครับสบายสบายกับธรรมชาติธรรมะดีๆที่นี่อย่าลืมอย่าพลาดแวะ
อะยัง เตมาสัง วสิกะ ปะทีปานัง ทานัสสะ อานิสังโย อานิสังโส อัมหากัง เทวะ ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิ
ฝากไว้ครับวันนี้ขอบคุณและขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ